สวัสดีตอนเช้าครับผม สวัสดีครับนะสวัสดีครับเร็วครับวันนี้พามาเบื้องหลังบ้านครับ
ผม
สวัสดีครับผมนานครับสวัสดีครับไปเร็วครับผมเร็วครับผมครับผมก่อน ครับผมเดี๋ยววันนี้พามาเบิ่งทุเรียนหลังบ้านนะครับที่ปลูกไว้ครับ ว่ามันจะซืนหมดนะครับ แต่แต่มาปลูกว่าได้ฮดนะครับเพราะฝนมันตกตลอดนะครับ ก็เลยบ่ได้ฮดนะครับเดี๋ยวพามาทุเรียนหลังบ้านนะครับมาเอาคนหน่อยวันนี้นะครับมาท่านได้อาบน้ำครับคนหน่อยเพิ่งตื่นนะครับ ไปเบิ่งเลยครับผม ไปเลยนะครับ นี่นะครับ ทุเรียนที่ปลูกมันนั่นนะครับ ก็เสื่อนอยู่ได้พี่น้องนะครับ มันมีแมงจอแหน่บ่ได้เอายามาฉีดนะครับ นี่ครับฝังไว้วันนั้นนะครับเพิ่นบอกว่าอย่าให้ฝังอย่าดินกบโคนมันกบเหงามันครับกบหากเพราะว่ามันหายใจทั้งหากครับไปเฮ็ดตามเพิ่นว่านะครับ ก็เสื่อนอยู่พี่น้องนะครับนี่ครับ เดี๋ยวรอให้มันติดจึงใส่ปุ๋ยนะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งต้นใหญ่นะครับ ที่ที่ปลูกไปก่อนหน้านี้นะครับ นี่ครับต้นนี้นะครับสองปีแล้วมั้งครับผมไปประมาณนี้ใส่ปุ๋ยแล้วใส่ปุ๋ยอีกนะครับ ต้นที่มันตายไปที่ผมซื้อมาปลูก แทนไว้ก็ซ้ำกันครับผมนี่นี่เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ แล้วบางอีกต้นหนึ่งครับ นี่ครับต้นหนึ่งต้นนี้มันจะเป็นทุเรียนอย่างทุเรียนปลาปะยักนะครับถือมาพร้อมกันสูงจนเลิศนะครับจักเป็นจังไดนี่นะครับจักพันธุ์หยัง <laughs> น่าเป็นทุเรียนบ่ได้เสียบยอดบ่ได้หยังสักอย่างบ่ได้ติดตามาเลยบ่นะครับเพราะมันมันสูงเลยนะครับบ่มีแผลตาแผลหยังเลยนะเพราะว่าหมู่มันเป็นลักษณะคล้ายๆติดตามานะครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะนี่นะครับ ผมคลิปนี้ผมกับน้องพิมก็ขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามนะครับ รับเบิ่งรับชมนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มานะครับถ้าใครรู้จักเทคนิคดีๆในการปลูกทุเรียนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เด้อไม่บอกละยิ้มหวานขอบคุณครับขอบคุณครับกันแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับกันแล้วขอบคุณครับก่อนว่ากันยังนี่ขอบคุณครับแล้วขอบคุณครับบ๊ายบายครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับผมอืม